ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน ช่วงนี้อย่าใจร้อน งานค่อยเป็นค่อยไป ต้องเหนื่อยมากถึงจะประสบความสำเร็จ การเงิน มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ถ้าทำธุรกิจเสริมด้วยยิ่งดี ความรักคนมีคู่แม้ว่าจะเป็นคู่ที่ดูเรียบง่าย แต่ความมั่นคงเหนียวแน่นมีเต็มร้อย คนโสดช่วงนี้ดูดีมีเสน่ห์ ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดี สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาว สีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลข2 เลข5 และเลข6คนเกิดวันอังคาร การงาน ต้องสู้ ต้องลุย ต้องขยัน ถึงจะคว้าความสำเร็จมาได้ การเงิน รายได้เข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงอย่างต่อเนื่อง ระวังจะมีรายจ่าย ควรวางแผนการเงินดีๆ ความรักคนมีคู่ ถึงแม้จะต่างคนต่างทำงาน แต่ความรักยังมีให้กันอยู่เสมอ คนโสด มีใครบางคนเข้ามาคุยด้วย แต่ยังไม่ถึงขั้นคบหากันเป็นแฟน สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาว สีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลข2 เลข5 และเลข6 คนเกิดวันพุธ การงาน เหนื่อยเพราะทำงานหนัก แต่ก็ภูมิใจเพราะความสำเร็จมาจากความสามารถของตนเอง การเงินดีมาก เงินไหลเข้ามาต่อเนื่อง ทำอะไรก็ดีไปหมด ความรักคนมีคู่ คนรักคอยช่วยเหลือประคับประคองครอบครัวเป็นอย่างดี คนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่ไม่คิดว่าจะมาพบมาเจอกันได้ สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาว สีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลข2 เลข5 และเลข6 คนเกิดวันพฤหัส การงาน งานราบรื่นกว่าที่ผ่านมา หากต้องติดต่อเจรจาหรือเสนองานช่วงนี้จะประสบความสำเร็จ การเงิน รายได้เข้ามาแบบช้าๆ เงินที่ได้อาจจะช้าหน่อยแต่ได้แน่นอน ความรักคนมีคู่ คุณมีเกณฑ์ต้องช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาของคนรักช่วงนี้ คนโสดมีเกณฑ์พบรักกับคนที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาว สีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลข2 เลข5 และเลข6 คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานเยอะจนไม่มีเวลาพักผ่อน ชีวิตวุ่นวายอยู่กับคนหมู่มาก การเงิน เงินทองไหลมาเทมา ยิ่งขยันยิ่งได้มาก ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์แปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา คนโสด รักแท้ยังไม่เจอ เจอแต่รักหยอกหยอก สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาว สีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลข2เลข5และเลข6คนเกิดวันเสาร์ การงาน แม้ว่าจะเหนื่อยจนล้าไปหมด แต่ความสำเร็จและผลตอบแทนที่ได้เกินคุ้ม การเงินแม้จะพยายามเก็บเงินช่วงนี้ แต่ก็มีรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความรักคนมีคู่ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวจนครอบครัวเป็นปึกแผ่น คนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีๆที่น่ารักและน่าคบหา สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาวสีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลข2เลข5และเลข6คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานก้าวหน้าจากความอดทนและความพยายามของตนเอง การเงิน ช่วงนี้มีเงินเข้ามาปุ๊บ มีเหตุต้องใช้จ่ายออกทันที ความรักคนมีคู่คอยช่วยเหลือครอบครัวและเรื่องเงินทอง คนโสดมีใครบางคนเข้ามาจีบทำให้หัวใจพองโต สีนำโชคสีเทาและสีควันบุหรี่ สีไม่เป็นมงคลสีขาว สีเหลืองและสีครีม เลขนำโชคเลข2เลข5และเลข6